วันนี้แผ่นดินมอตมะ ต้องการที่ปลดแอกออกจากป่า ต่อพระองค์ท่านกษัตริย์สเรมานผู้ยิ่งใหญ่
รู้ใช่ไหมว่าการที่พระองค์ท่านคิดจะปลดแอกออกจากป่า มันจะทำให้เมืองของพระองค์ท่าน พบกับความหายนะ
สู้10 ครั้งมีหรือจะแพ้ถึง10 ครั้ง ครั้งนี้มาลองดูกันอีกสักตั้งหนึ่ง ระวังตัวน้องพี่สิงห์ดำ
ใหญ่ไม่ส่งบรรณาการ กันแล้วน้อง หรือคิดจะแข็งคอหรือว่าคิดจะแข็งคอจึงได้มาขอท้าสงคราม
พวกเราโมตมะเอิงเอ่ยจะกระนำ ถ้าเพียงพำต้องตาย
ขอเชิญศิลปินนะครับรับมาลัย
เพียงพรำต้องตายเอิงเอ่ยวายชีวาวี
น้ำใจจากแฟนคลับ
ลองดูสิวะ
ขอบคุณแม่ใหญ่นะครับที่เป็นแรงใจ
มึง เฮ้ยมึงต้องพ่ายกลายเป็นผีเฮ้ยมึงต้องพ่ายกลายเป็นผีเอิงเอิงเอยฟังคำกู
ยกทัพกรีธาเอ่ยมาท้าสู้
มั่นใจแล้วใช่ไหมว่าดาบในมือของแกน่ะมันคมแล้ว
ถูกต้อง วันนี้จะขอลองดูวันนี้จะขอลองดู มาสู้กัน
งั้นไม่มีอะไรต้องเจรจานอกจาก
เสด็จพี่
สงคราม
สองกษัตริย์แห่งเมาะตะมะสมิงดำและสมิงเดชต้องการปลดแอก
ระวังตัวด้วยพระเจ้าค่ะ
จากมันนาเร
ของกูมึงไม่ต้องมองของกูตก พอตังตกแล้วมองกันให้ตาแววเชียว พวกประเภทไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตา ข้าจะไม่เอาชีวิตของพระองค์ท่านหรอก แต่ข้าพเจ้าจะขอจับตัวน้องของพระองค์ท่านไปเป็นองค์ประกันไว้ก่อน ก่อนพระอาทิตย์ตกดินเย็นนี้ ถ้าหากว่าท่าน หาเครื่องบรรณาการมาทูลถวายกับพระองค์ท่านสเลมานไม่ได้ ท่านก็เตรียมหาโลงศพ มาเก็บวิญญาณของน้องของพระองค์ท่านได้เลยจับตัวไป
จับสมิงเดชไปเป็นตัวประกัน แห่งมันนาเล
สเลมานเราได้เจอกันอีกแน่